คาถาเรียกลูกค้าเข้าร้าน หลวงพ่อเสือดำ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะลือชา กุติยะ ปัญจลือ โสภกัญจะ สวรัง วรัง ลือมหันตา นะมามิหัง กฤตนิ อัครานิ ชาตานิ อุณาโลนาถัง เพตตังโหนติ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ สาธุโน สาธุ จงเป็นที่นิยมของประชาชน อิทะคะมะ อิทิเตตะโส คัณหัง คัณหาหิ ทามะสา สัตถาเทวะ ราชาจงเห็นหน้าแม่ค้า สานังพุทโธภควาติ ทริคการสวด ให้สวดภาวนาพร้อมกับน้ำสะอาด หลังจากนั้นนำน้ำพรมทั่วร้านค้า ถือเป็นการสิริมงคลให้ร้านค้าขายดี